สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการเสน่ห์ไทยแท้ by แม่พลอย วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะพูดกันถึงอาหารฝรั่งเศสที่เราคุ้นเคยนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าคุณผู้ชมไปรับประทานอาหารฝรั่งเศสเนี่ยคุณผู้ชมก็จะรู้สึกว่ามีกลิ่นหอมของเนยนะคะ อยู่ในทุกๆจานเลย เพราะว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยนิยมใช้เนยจริงๆค่ะ ผิดกับคนอิตาเลียนค่ะ แล้ววันนี้เสน่ห์ไทยแท้ก็จะนำเอาเนยเนี่ยนะคะมาผสมผสานกับเสน่ห์ของไทย แล้วก็สร้างเมนูใหม่ๆให้คุณผู้ชมค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปพูดถึงอาหารฝรั่งเศสกันแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคงเคยรับประทาน pastry หรือว่าขนมอร่อยๆของฝรั่งเศสกันนะคะ วันนี้เราจะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับขนมอย่างหนึ่งที่เรียกว่า mille-feuille mille-feuille เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ แต่ว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า a thousand layer ก็คือพันชั้นนะคะ จะเป็นยังไงลองไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับฮันนี่และเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับอาหารในช่วงเสน่ห์ไทยให้ความรู้หรือ Enchanting Knowledge นะคะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าจะให้นึกถึงเค้กเพสทรีที่มีรสชาติดีดีแสนอร่อย และยังเป็นที่ขึ้นชื่อในประเทศฝรั่งเศส ก็คงจะหนีไม่พ้นกับขนมแป้งพัฟอย่าง mille-feuille ใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้นะคะฮันนี่ก็จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับขนมชนิดนี้กันค่ะ มิลเฟยหรือที่หลาย ๆ คนอาจเรียกว่านโปเลียงหรือนโปเลียนในภาษาอังกฤษ มิลเฟยเป็นขนมแป้งพัฟที่มีชั้นวางเรียงกัน 2-3 ชั้น ซึ่งในแต่ละชั้นก็จะเป็นไส้ครีม คัสตาร์ด หรือแยมแตกต่างกันออกไป โดยเวลาทำมิลเฟยจะทำขึ้นเป็นชั้นใหญ่ๆ เวลาจะรับประทานก็จะตัดเป็นชิ้นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เสิร์ฟพร้อมกับน้ำชา กาแฟ เวลาบ่ายๆนะคะ มิลเฟยจัดเป็นขนมที่ได้รับความนิยมจากคนทั่วโลก และยังจัดเป็นเค้ก pastry ที่มีความเก่าแก่ที่สุดของฝรั่งเศสอีกด้วยค่ะ ซึ่งต้นกำเนิดของการทำมิลเฟยยังไม่สามารถบอกถึงที่มาอย่างแน่ชัดนะคะ แต่ก็มีผู้สันนิษฐานว่ามิลเฟยอาจเกิดขึ้นก่อนคริสตศตวรรษที่ 18 โดยเดากันค่ะว่าไอเดียของการนำเอาแป้งพัฟมาประกบกัน แล้วก็สอดไส้นั้นอาจจะมาจากเมืองเมืองหนึ่งในฮังการีนะคะ แต่บางคนก็บอกว่าน่าจะมาจากชาวเมืองเนเปิลในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผู้ที่ชอบในการทำขนมอบเป็นชั้นๆ มากกว่าค่ะ ถึงแม้ว่ามิลเฟยจะไม่ทราบที่มาที่แน่ชัด แต่ความอร่อยนั้นก็เป็นที่ยอมรับของนักชิมมากมายเลยทีเดียวค่ะ ความอร่อยของมิลเฟยนั้นอยู่ที่แป้งพัฟที่มีความกรอบแบบ flaky ด้วยการทำแป้งพัฟแบบโบราณที่มีความพิถีพิถันมาก โดยจะต้องทำการพับแป้งอย่างน้อย 6 ยก และในแต่ละยกจะต้องคลึงแป้งเป็นแผ่นบางๆ แล้วพับ 3-4 ทบ ซึ่งระหว่างยกนั้นจะต้องมีการนำแป้งไปแช่ในตู้เย็น เพื่อให้แป้งนั้นเซ็ตตัวค่ะ เรียกว่ากว่าจะทำแป้งพัฟในการทำขนมมิลเฟยเสร็จนั้น จะต้องใช้เวลาทั้งหมดราว 6 ชั่วโมงเต็มเลยค่ะ จัดเป็นขนมที่ต้องใช้ความประณีตพิถีพิถันมาก ๆ เลยนะคะ และจากการยกแป้งและคลึงเป็นเวลา 6 ชั่วโมง ก็จะได้แป้งพัฟที่ประกอบไปด้วยแป้งแผ่นบางกว่ากระดาษนะคะร้อยๆแผ่น ซึ่งแป้งพัฟที่ถือว่ามีคุณภาพดี 1 ชิ้น จะประกอบไปด้วยแป้งที่บางกรอบถึง 729 แผ่นเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในการทำขนมมิลเฟย 1 ชิ้น ต้องใช้แป้งพัฟอย่างน้อย 3-4 ชิ้น แล้วเมื่อรวมแล้วในมิลเฟย 1 ชิ้น ก็จะมีแป้งพัฟเป็นพันๆแผ่น จึงเป็นที่มาของชื่อมิลเฟยที่แปลว่าพันๆแผ่นหรือ thousand leaves นอกจากชื่อมิลเฟยแล้วนะคะ มีหลายคนเรียกขนมนโปเลียน แท้จริงแล้วคำว่านโปเลียนไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรพรรดินโปเลียนแม้แต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นการเรียกผิดเพี้ยนจากเดิมคำว่านาโพลิแทนค่ะ ที่มีความหมายว่าชาวเมืองเนเปิลผู้ชื่นชอบขนมแป้งอบเป็นชั้นๆ เท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะ กว่าจะออกมาเป็นมิลเฟยให้เรารับประทานกันนั้นต้องผ่านการทำแป้งที่มีความพิถีพิถันมากเลยใช่ไหมล่ะคะมีน่าล่ะคะมิลเฟยถึงได้อร่อยติดใจคนทั่วโลกขนาดนี้ แต่เดี๋ยวเราพักเรื่องของของหวานกันไว้ก่อนนะคะ แล้วไปหาของอร่อยทานกันในครัวพี่ป้อในช่วงเติมเสน่ห์อาหารไทยค่ะสำหรับวันนี้ฮันนี่ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เมนูของเราวันนี้นะคะจะทำด้วย butter หรือว่าเนยเนี่ยทั้งสองอย่างเลยนะคะเพราะว่าเนยเนี่ยเป็นส่วนผสมที่คนฝรั่งเศสเนี่ยเขาใช้กันประจำคุณผู้ชมก็คงใช้นะคะตื่นเช้ามาก็ทาบนขนมปังแล้วก็ใส่แยมนิดหน่อยก็อร่อยเนยเนี่ยมีคอเลสเตอรอลสูงแต่ถ้าคุณผู้ชมมีวิธีที่จะ cooking กับมันนะคะเราก็จะได้รสชาติที่เป็นการหอมเนยแต่ว่าคอเลสเตอรอลลดลงไปได้นิดหนึ่งอย่างวันนี้เนี่ยเราจะทำปลา Salmon ทอดเนยหอมนะคะ คุณผู้ชมจะไม่ใส่เนยลงไปตั้งแต่แรกเพราะถ้าใส่เนยลงไปตั้งแต่แรกเลยเนี่ยมันจะไหม้เร็วแล้วมันก็จะซึมเข้าไปในปลาของเราเยอะไปหน่อยนะคะก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะนำปลา Salmon เนี่ยนะคะหั่นเป็นชิ้นตามความชอบใจของคุณผู้ชมวันนี้เราจะหั่นเป็นประมาณทัก3นะคะ3ชิ้นเป็น strip แล้วเราจะนำน้ำมันมะกอกเนี่ยเสริมเข้าไปก่อน นะคะเราจะทอดด้วยน้ำมันมะกอกก่อน ปลา Salmon เนี่ย มีหนังที่กรอบอร่อยนะคะถ้าคุณผู้ชมชอบเนี่ยก็จะพยายามทอด หนังให้กรอบด้วยเราจะได้ทานได้ด้วยนะคะ นำปลา Salmon ทั้ง3ชิ้นลงไป ในขณะที่เราทอดอยู่เนี่ยเราก็จะโรยเกลือลงไปนิดหน่อย ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ คุณผู้ชมจะทอดปลา Salmon แล้วก็กลับให้สีสันสวยงามเนี่ยนะคะ เป็นประมาณนี้ ปลา Salmon ใช้เวลาทอดไม่นานประมาณสัก3นาทีนะคะต่อข้างหรือ4นาทีไม่เกิน5อยู่ที่ความหนาเมื่อกลับมาแล้วคุณผู้ชมก็โรยเกลืออีกสักนิดนึงในฝั่งที่เรายังไม่ได้โรยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบรับประทานหนังด้วยนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับไอ้ตัวเจ้าตัวปลาเนี่ยนะคะแล้วก็ทอดตรงหนังไปด้วยแบบนี้ นะคะจี่แบบนี้เลยถ้าชอบนะคะแต่ถ้าไม่รับประทานหนังก็ไม่ต้องกลับ เพราะมันจะทำให้เราเนี่ย มีคล้ายๆกับกระเด็นนิดหนึ่งต้องระวังนะคะ แต่ถ้าชอบก็ทำแบบนี้ ในระหว่างที่เรารอนะคะปลา Salmon เราก็จะหันมา ตัก น้ำพริกแกงแดงนะคะ ซึ่งเป็นเสน่ห์ของไทยประมาณสักครึ่งช้อนชานิดนึง นะคะ ผสมกับเนยที่เรา ทำให้ละลายไปแล้วนะคะ ประมาณสัก 3 ช้อนชา คนให้เข้ากัน พักไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหยอดในตอนจบ ปลาก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ปลา Salmon นี่สุกง่าย แล้วก็สวยด้วยนะคะ สีก็สวยมากเลย แต่ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเราไม่อยากให้มัน เกรียมเกินนะคะ บางคนเนี่ยจะชอบปลา Salmon เนี่ยทอดไม่สุกนัก ข้างในยังแบบว่านุ่มมากๆอยู่ แล้วอย่าลืมนะคะคุณผู้ชม พอเราไปวางไว้ในจานเนี่ยมันจะสุกต่ออีกนิดนึง คราวนี้มันก็เริ่มจะสวยละ น้ำมันมะกอกที่ใส่ลงไปเมื่อกี้นี้เนี่ยไม่ได้เยอะเท่าที่คุณผู้ชมเห็นเห็นไหมคะ น้ำมันของปลาเนี่ยปลา Salmon ก็จะมี fish oil ซึ่งเป็นน้ำมันที่ดีเมื่อผสมกันแล้วเนี่ยก็จะช่วย balance ให้เรามีคอเลสเตอรอลที่ดีเยอะขึ้นนะคะ ในขณะที่รอฝั่งนี้เราก็จะเตรียมทำ mashed potato ที่จะผสมกับเครื่องแกงนะคะ เราจะทำ mashed potato ก็คือมันฝรั่งบดเตรียมไว้เลย คุณผู้ชมก็จะนำเนยสดนะคะลงไป ในกระทะ ประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะ นำน้ำพริกแกงแดงนะคะ ที่ยังไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา ผสมลงไปในเนย วันนี้จะเป็นน้ำพริกแกงแดงทั้งนั้นเลย คนให้เข้ากัน แล้วก็ ให้ละลายเข้ากันนะคะ ต้องทำสองอย่างไปเลยนะคะ ในเวลาเดียวกัน เพราะมันจะได้พร้อมกันพอดี คราวนี้เรากลับอีกสักครั้งปลาก็น่าจะได้ที่แล้วนะคะ มาสวยทีเดียว ปลา Salmon เมื่อทอดแล้วเนี่ยมันจะกรอบแล้วก็ข้างนอกกรอบข้างในจะนุ่มมากนะคะ คุณผู้ชมคนเนยแล้วก็ เครื่องแกงนะคะ ไม่ต้องใส่เกลือใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าในน้ำพริกแกงแดงเนี่ยก็จะมีเกลืออยู่แล้วนะคะ ให้ละลาย ไม่ต้องเดือดแรง เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะนำเจ้าตัวนี้นะคะ mashed potato เนี่ยมาใส่ไปในชาม หยอด เนยที่เราผสมนะคะ ลงไป แล้วก็ mix ให้เข้ากัน มันบดนี่จะหอมขึ้นมาทันทีเลยนะคะ จะเป็นมันบดเก๋ไก่ เมื่อคุณผู้ชมผสม mashed potato นะคะ แล้วก็เนยเครื่องแกงเสร็จแล้วเราก็จะสกู๊ปมันขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะ ป้ายมันลงไป ทำเป็นเหมือนกับที่นอนรอปลาไว้นะคะ คราวนี้ปลาของคุณผู้ชมก็กำลังสุกได้ที่นะคะ เราก็จะนำ final นะคะ ซึ่ง จะเป็นน้ำพริกแกงแดงที่เราผสมกับเนยไว้เล็กน้อยเนี่ยลงไปสร้าง flavor รอบๆนะคะ ใส่ลงไป คุณผู้ชมก็นำเนยที่เหลืออยู่ตรงนี้ค่ะ ใส่ลงไป เนยนี้เมื่อลงไปปั๊บ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะเกิดเป็นฟองขึ้นมา แล้วฟองอันนี้ มันจะไป coat เจ้าตัวปลาทำให้ปลาเนี่ยหอมมาก นะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ปลาเนี่ยไหม้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราจะไม่ได้รับประทานเนยเยอะ ก็จะเกิดเป็นฟอง เห็นไหมคะ เป็นฟอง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  ฟองเนยที่เกิดขึ้นนะคะ คุณผู้ชมก็จะวัก นี่เป็นฟอง แล้วก็ราดไปที่ตัวเป็นเนื้อปลานะคะ เนยก็จะผสมกับน้ำพริกแกงและหอมทีเดียว แต่เราไม่ได้รับประทานเนยทั้งหมดนี้นะคะ เพราะเราจะ ดึงมันขึ้นมาให้สะเด็ด เราก็ราด คราวนี้สุดท้ายเราก็จะหยิบดิลมาสัก2ก้าน เราก็จะใส่ดิลสุดท้ายเลยลงไปให้หอม คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าฟองมันจะขึ้นมา เห็นไหมคะ ฟองเนยแล้วก็ราด แค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้ซอส ที่หอมแล้วก็มีเนยโดยไม่รับประทานเยอะนะคะ เสร็จ โรยด้วย เดียวนะคะ หรือว่าผักชีลาว ถ้าคุณผู้ชมชอบเนี่ยจะใส่เยอะก็ได้นะคะ แล้วก็มีมะนาว2ซี่ วางไว้ เพื่อจะบีบเวลารับประทาน แค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้ปลา Salmon ทอดเนยหอมที่อร่อยแล้วก็ไม่ได้ ต้องมีคอเลสเตอรอลเยอะในจานนี้ด้วยนะคะ อร่อยเหมือนอาหารฝรั่งเศสเลย มีกลิ่นอายของความเป็นไทยด้วยค่ะ
Y hace el tiempo y te sigo esperando, y es por eso que vivo llorando. No he podido olvidar tus desprecios, sin embargo, a pesar de tu olvido, te sigo
อาหารจานต่อไปนี่นะคะ เป็นอาหารที่เป็นเครื่องเคียงสำหรับ Salmon ทอดนะคะ เนยหอมเมื่อกี้นี้ เราจะเรียกมันว่า White Asparagus แล้วก็ซอส Hollandaise ค่ะ Hollandaise sauce เนี่ยเป็นซอสของฝรั่งเศสที่เขาทำกันแบบยากๆนะคะ แต่วันนี้สูตรจะง่าย simple ขึ้นนะคะ เราจะใช้เนย ไข่แดง น้ำมะนาว แล้วก็มีเกลือ มีน้ำส้มสายชูเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เราจะราดบน asparagus ซึ่งเป็น White Asparagus คือ asparagus ขาวนั่นเอง ก่อนอื่นคุณผู้ชมจะเห็นควันเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่คือกระทะตั้งน้ำให้เดือด นำ White Asparagus เนี่ยลงไปลวกนะคะ ถ้าชอบรับประทานให้นิ่มก็ลวกนานนิดนึง แต่ถ้าชอบกรุบกรับนะคะ ก็ทิ้งไว้แป๊บเดียวประมาณ 2-3 นาทีก็พอค่ะ เมื่อเรา ลวก asparagus ได้ที่แล้วคุณผู้ชมก็จะนำมาสะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็วางเพลสไปบนจานสวยงาม จะจัดวางยังไงก็ได้นะคะ เสร็จแล้วฝั่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นทั้งกระทะแล้วก็ทั้งหม้อเนี่ยเราก็จะทำอะไรเราจะทำ double boiler เหตุผลก็คือว่าการทำ Hollandaise sauce เนี่ยเราไม่ต้องการให้ไข่เนี่ยมันสุกทันที ถ้าไข่สุกทันทีเลย คุณผู้ชมก็จะได้เป็นไข่คนนะคะ ดังนั้นเราจะต้องใช้หม้อลงไป double ก็คือ 2 ชั้นกับน้ำที่ต้มอยู่ นี่น้ำที่ต้มนี่เราจะต้มให้มันเดือดปุดๆเล็กๆก็พอนะคะ เทไข่ทั้งหมด4ฟองลงไปเลยนะคะ เราก็จะวิสมัน ถ้ารู้สึกว่ามันจะสุกเราก็เอาออกมาได้นะคะ มาคนข้างนอก เติมน้ำสุกเล็กน้อย แล้วก็เติมด้วยน้ำส้มสายชูเนี่ยนิดนึงนะคะ ประมาณ ครึ่งช้อน ชา
Y hace el tiempo y te sigo esperando,
วิสต่อไป
por eso que vivo llorando. No he
แรงๆนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็จะค่อยๆเติมเนย ทีละหน่อย แล้วก็มีเกลือป่น นิดหนึ่งกลับมาที่ Double Boiler นะคะ
Y así como yerras aciertas,
แล้วคราวนี้เราจะใส่ น้ำมะนาวนะคะ วิสให้เข้ากันอีกครั้ง
que tenga por fin.
คราวนี้นะคะสีมันก็จะขาวขึ้น เห็นไหมคะ จากเมื่อกี้เป็นสีไข่เข้มๆ คราวนี้ก็จะขาวขึ้นทันที เมื่อคุณผู้ชมคนนะคะจนซอสของเราเนี่ยขึ้นขาวแล้วก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมก็จะได้สีซอสแบบนี้นะคะสกู๊ปซอส ราดลงไปนะคะซอส Hollandaise จะเป็นซอสที่ค่อนข้างข้นมากๆนะคะคุณผู้ชมไม่ไหลเป็นน้ำเยิ้มนะคะจะเป็นซอสที่ข้นๆ
Olvidar tu recuerdo.
เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะนำต้นหอมฝอยนะคะ ที่เราฝอยแล้วเนี่ยมาโรย แค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้ White Asparagus นะคะแล้วก็ French Hollandaise sauce ไปรับประทานกับ Salmon ทอดเนยหอมนี่นะคะเป็นคู่กันเลยหรือว่าคุณผู้ชมจะใช้ Hollandaise sauce เนี่ยไปรับประทานกับผักอย่างอื่นจะเป็นบรอกโคลีหรือว่าดอกกระหล่ำขาวก็อร่อยนะคะคือลวกเสร็จแล้วก็เอา Hollandaise เนี่ยราดเลยแต่ Hollandaise sauce เนี่ยต้องทำแล้วใช้เลยเก็บไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นซอสที่ต้องทำแล้วใหม่ตลอดเวลา นะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้อาหารที่มีกลิ่นอายของฝรั่งเศสวันนี้ทั้งสองเมนูเนี่ยมีเนยเป็นเบสแต่ว่าเรารู้วิธีการใช้เนยให้เป็นนะคะเราจะได้อาหารอร่อยๆไว้รับประทานกันค่ะสำหรับวันนี้รายการเสน่ห์ไทยแท้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
Y hace el tiempo y te sigo esperando, y es por eso que vivo llorando. No he podido olvidar tus desprecios, sin embargo, a pesar de tu olvido, te sigo adorando. Nunca olvides que somos humanos y que así como yerras aciertas.